เก็บมาเล่าให้ฟังครับคุณผู้ฟังครับ เรื่องเล่าจากหลุมศพตอน ห้องขังวิญญาณเฮี้ยน กิทองสา หนุ่มชาวกัมพูชาวัย ยี่สิบ ปี ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.ห้วยขวางกรุงเทพจับกุมตัวได้ที่สนามกีฬาห้วยขวางในความผิดคดีคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าห้าศูนย์ ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย เขาถูกควบคุมตัวไว้ภายในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา ของสน.ห้วยขวาง โดยไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าการถูกจับกุมดำเนินคดีในครั้งนี้ จะทำให้เขาต้องเผชิญกับเหตุการณ์สะพรึงขวัญชวนขนหัวลุกจนแทบจะช็อกตายคาห้องขังทีเดียว สองคืนแรกระหว่างถูกควบคุมตัว ทุกอย่างดำเนินผ่านไปตามปกติ ภายในห้องควบคุมตัวชั่วคราวของสน.ห้วยขวาง มีผู้ต้องหาถูกขังคดีอื่นๆรวมอยู่ทั้งสิ้นจำนวนสี่คนด้วยกัน ทว่าในคืนที่สามสำหรับการถูกควบคุมตัวอยู่ภายในห้องขังของหนุ่มกัมพูชารายนี้กลับกลายเป็นคืนที่ระทึกขวัญวิญญาณหลอนที่ทำให้เขาถึงขั้นหัวใจวายตายไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีดเมื่อต้องพบกับความสยองขวัญของวิญญาณเฮี้ยน ที่มาพร้อมกับภาพความอันน่าพรั่นพรึงสุดจะคณนา ยี่สิบแปด ธันวาคม พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากผู้ต้องขังอีกสามคนที่เคยนอนรวมอยู่ด้วยกันถูกนำไปฝากขังที่อื่นทำให้นายกิทองสาต้องนอนอยู่ภายในห้องขังของสน.ห้วยขวางแต่เพียงลำพัง ซึ่งในตอนย่างเข้าสู่ช่วงหัวค่ำของคืนนั้น หนุ่มกัมพูชารายนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็ยังคงนั่งนั่งนอนนอนอยู่ภายในมุ้งสายบัวตามปกติ และไม่คิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปจากเมื่อสองคืนก่อนเท่าใดนัก กระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ขณะที่ผู้ต้องขังหนุ่มกัมพูชากำลังเตรียมตัวไปอาบน้ำที่อ่างในห้องขังนั้น พลันโสตประสาทของเขาก็ได้ยินเสียงคนหนึ่งดังขึ้นมา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เสียงที่ได้ยินนั้นมันเย็นยะเยือก จนทำให้เขาถึงกับขนลุกขึ้นมาทันที และมั่นใจว่าเสียงนั้น ต้องดังมาจากห้องควบคุมผู้ต้องขังหญิงซึ่งอยู่ติดกัน เขาจึงแข็งใจเดินไปดูแต่ปรากฏว่าไม่พบใคร มีแต่เพียงห้องที่ว่างเปล่าปราศจากผู้คน เมื่อไม่ปรากฏว่ามีใครที่น่าจะเป็นที่มาของเสียง นายกิทองสาจึงคิดว่าตนเองคงจะหูฝาดไป และไม่ได้ใส่ใจอะไรไปเกินกว่านั้น หนุ่มกัมพูชาเดินกลับเพื่อไปอาบน้ำตามที่ตั้งใจไว้ แต่ปรากฏว่าเสียงที่ได้ยินเมื่อสักครู่ กลับดังแว่วมาให้ได้ยินอีกครั้ง และคราวนี้ดูเหมือนจะฟังดูโหยหวนกว่าครั้งแรกเป็นเท่าทวี
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
คราวนี้ กิทองสาถึงกับขนลุกสู้ชูชัน แต่เขาก็พยายามทำเป็นไม่สนใจอะไร เพราะคิดว่า ตัวเองคงฟุ้งซ่านไปเอง เนื่องจากต้องอยู่เพียงลำพังภายในห้องขัง เขาจึงข่มใจเดินต่อไปเพื่อจะไปอาบน้ำนั่นเอง แต่แล้ววินาทีนั่นเอง เขาก็ต้องสะดุ้งตกใจสุดขีดอีกครั้ง เมื่อจู่ๆ ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นอีกคำรบหนึ่ง โครม หนุ่มกัมพูชาถึงกับสะดุ้งโหยง เมื่อได้ยินเสียงของหล่นดังโครม ดังมาอีกครั้งจากจุดเดิม ใจหนึ่งก็คิดว่าคงเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเปิด หรือปิดประตูเสียงดัง จึงรีบสวมเสื้อผ้าเดินมาที่ลูกกรงเหล็ก แต่ก็ไม่มีใครเช่นเคย เขาจึงเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาบ้างแล้ว และตัดสินใจรีบกลับไปนอน หวังว่าเมื่อหลับไปแล้ว ทุกอย่างคงจะสงบลงได้ แต่ปรากฏว่าเขาคิดผิดถนัด เพราะในขณะที่หนุ่มกัมพูชา ผู้ต้องหาคดีหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต กำลังจะเคลิ้มหลับ จู่ๆก็รู้สึกเหมือนกับมีคนมาเดินวนเวียนอยู่ใกล้ๆ และเมื่อเขาปรือตาขึ้นมอง ก็ได้พบกับภาพเลือนราง ของผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่ง ในชุดสีขาว ปรากฏขึ้นมาให้เห็น ส่วนอีกคน เป็นผู้ชาย หากแต่เป็นชายที่ปราศจากศีรษะ <laughs> อาคันตุกะยามวิกาล ผู้มาเยือนโดยไม่ได้เชื้อเชิญนั้น กิทองสา เห็นชัดเจนว่าผู้หญิงสูงอายุคนนั้น รูปร่างท้วม อีกคนซึ่งเป็นชายไร้หัว รูปร่างผอม ทั้งคู่ลอยมาจากห้องควบคุมผู้ต้องขังหญิง ตรงมาหาเขา มีผ้าผูกอยู่ที่ลำคอ เลือดอาบหน้า ดวงตาถลนออกมานอกเบ้า และกำลัง ล่องลอยเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ หนุ่มกัมพูชาถึงกับตาเบิกโพลงด้วยความกลัวจนลนลานหน้าซีดตัวสั่นเขาพยายามยันร่างเพื่อจะลุกขึ้นวิ่งหนีแต่ไม่สามารถขยับเขยื้อนส่วนใดของร่างกายได้เลยแม้แต่น้อย ขณะที่ภาพเลือนรางของหญิงผู้สูงอายุนั้นก็ค่อยๆเคลื่อนใกล้เข้ามาทุกขณะ พร้อมกับคำพูดประโยคหนึ่งที่กล่าวออกมาด้วยเสียงอันเย็นยะเยือกว่า
ไปอยู่กับป้าไหม
จากนั้นหนึ่งในสองหญิงชราก็เอื้อมมือมาดึงมือของเขาไว้แน่นแต่เดชะบุญ ที่จังหวะนั่นเองมีตำรวจมาตะโกนเรียก ภาพดังกล่าวจึงหายไป และนั่นเองที่ทำให้ร่างกายของกิทองสา สามารถกลับมาขยับเขยื้อนเป็นปกติได้อีกครั้ง สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นผู้เปิดเผยเหตุการณ์ระทึกขวัญ ที่เกิดขึ้นกับผู้ต้องหาหนุ่มชาวกัมพูชารายนี้ คือจ่าสิบตำรวจชัยนันท์สุวรรณที ผบ.หมู่สน.ห้วยขวาง ที่เดินทางมาเข้าเวรสิบเวรหน้าห้องควบคุมผู้ต้องหาที่สน.ตั้งแต่เช้ามืด จ่าสิบตำรวจชัยนันท์เผยว่าขณะที่ตนกำลังเดินเข้ามาถึงหน้าห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาชั่วคราวบริเวณชั้นล่างของสถานีตำรวจนั้นก็ได้พบนายกิทองสา กำลังเขย่าห้องขังและร้องไห้ตัวเหลืองหน้าซีดตัวสั่นบอกว่าผีจะมาเอาชีวิตไป เมื่อจ่าสิบตำรวจชัยนันท์เดินเข้าไปหาผู้ต้องหาก็ได้วิ่งหนีไปหลบที่ห้องน้ำภายในห้องขังทางจ่าสิบตำรวจชัยนันท์ จึงได้ไปแจ้งให้พันตำรวจโทยิ่งยศอินทบุรันรองผู้กำกับสน.ห้วยขวางทราบถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น เมื่อพันตำรวจโทยิ่งยศเดินมาถึงห้องขังเพื่อทำการตรวจสอบปรากฏว่านายกินี่ถึงกับกระโดดเข้ามากอดเลย ในขณะนั้นผู้ต้องหาหนุ่มคนนี้ กำลังอยู่ในอาการหวาดผวาจนลนลานเนื้อตัวสั่นเทาหน้าซีดมือไม้เย็นเฉียบและถึงกับร้องไห้ออกมาอย่างหมดความอาย เนื่องจากกำลังอยู่ในภาวะตกใจสุดขีด เมื่อเป็นเช่นนี้ พันตำรวจโทยิ่งยศจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายกิทองสาออกมาข้างนอกห้องขังแต่เขาก็ยังคงอยู่ในอาการหวาดกลัวและร้องไห้ไม่หยุด ตั้งแต่เช้ามืดจนกระทั่งตกตอนสาย แม้ทางเจ้าหน้าที่จะเอาข้าวเอาน้ำมาให้ก็ไม่ยอมกิน จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่า ก่อนหน้านี้ภายในห้องขังมีนักโทษอยู่สี่คนแต่เมื่อวานที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่ ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังทำให้เหลือแต่นายกิอยู่เพียงคนเดียว พอตกถึงกลางดึก ขณะที่นายกิกำลังเคลิ้มหลับ ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเปิดประตูห้องขัง จากนั้นมีคนเดินเข้ามาดึงเสื้อและบอกว่ามีบ้านใหญ่โตมีเงินทองชวนไปอยู่ด้วยกันเมื่อลืมตาขึ้นเขาก็เห็นเป็นผู้หญิงอายุประมาณสักห้าสิบปี รูปร่างล่ำเตี้ยโดยที่บริเวณดวงตามีเลือดไหลออกมาส่วนที่ลำคอก็มีผ้าขนาดยาวผูกอยู่ บริเวณใกล้กัน ยังพบเป็นชายยืนอยู่ข้างๆรูปร่างสันทัดหัวขาด นายกิจึงพยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ นายกิทองสาย้ำว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาเจอลักษณะแบบเนี้ย สี่ถึงห้า ครั้งก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่จะมาพบในช่วงตอนเช้ามืด ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวนายกิมาที่ห้องสืบสวนสน.ห้วยขวาง จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำภาพถ่ายของหญิงสาววัยสูงอายุให้ดู เมื่อนายกิได้เห็นภาพก็ถึงกับร้องไห้พยายามวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว ทั้งที่ตอนนั้นทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้บอกว่าหญิงคนดังกล่าวเป็นใคร เมื่อเป็นเช่นนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ไปอัญเชิญพระพุทธรูปบนโรงพักมาให้นายกิถือเอาไว้ แล้วกล่าวนำให้สวดมนต์ในเบื้องต้น กระทั่งรู้สึกว่าผู้ต้องขังผ่อนคลายจากความหวาดกลัว จึงนำตัวกลับเข้าห้องควบคุมไว้เช่นเดิมจนถึงตอนเช้าร้อยตำรวจโทวินยูสัจจาเจ้าของคดีจึงนำตัวไปส่งสตม.เพื่อส่งกลับประเทศต่อไป สำหรับหญิงสูงวัยที่เชื่อว่าเป็นดวงวิญญาณที่มาหลอกหลอนหนุ่มกัมพูชาถึงในห้องขังนี้มีชื่อว่านางสำรวยอยู่นุชอายุห้าสิบปีเคยเป็นผู้ต้องหาถูกจับกุมในข้อหาจำหน่ายและครอบครองยาบ้าจำนวนหกร้อยเม็ด ซึ่งขณะที่นางสำรวยถูกจับกุม และถูกขังไว้ที่ห้องขังสน.ห้วยขวาง ทางฝ่ายสามีได้นำเงินมาวิ่งเต้นเพื่อช่วยเหลือนางสำรวย แต่ปรากฏว่าสามีของนางสำรวยก็ได้มาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมในข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงานจึงทำให้นางสำรวยเกิดอาการน้อยใจ ฉีกผ้าถุงตนเองแล้วก็ผูกคอตายภายในห้องขังเมื่อประมาณสัก แปดถึงเก้า ปีที่แล้วนู่น ก่อนหน้านี้ภายในห้องขังสน.ห้วยขวาง ยังเคยมีผู้ต้องหาถูกจับในข้อหาครอบครองยาเสพติดโดยผู้ต้องหาคนนี้เกิดอาการน้อยใจผู้เป็นพ่อที่ไม่เคยเดินทางมาเยี่ยมเลยหลังจากถูกจับกุมจึงได้ใช้เสื้อผูกคอตายภายในห้องขังนอกจากนี้ที่ผ่านมายังมีผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมและนำตัวมาขังไว้ที่สน.บางคนได้เห็นผู้หญิงกำลังผูกคอตาย บ้างก็เห็นผู้หญิงสูงอายุร้องขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยครั้งในขณะที่หลายคนมีอาการเหมือนกับถูกผีหลอกหลอน รวมถึงเมื่อประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าเวรหน้าห้องขังบางคนก็เคยโดนมาแล้วครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์ในทำนองเดียวกัน เหตุการณ์น่าสะพรึงขวัญเกี่ยวกับวิญญาณเฮี้ยนในห้องขัง เรื่องนี้ปรากฏเป็นข่าวดังทางหน้าหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับในขณะนั้นและเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ ที่มีผู้ยืนยันถึงความเร้นลับ เกี่ยวกับโลกวิญญาณ ท่ามกลางโลกยุคใหม่ ที่แม้ใครจะไม่เชื่อแต่ก็ไม่ควรลบหลู่ดูหมิ่น หรือมองข้ามอย่างเด็ดขาด